หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
10 พฤษภาคม 2565 ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขาย ทุนแต่ เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
วันนี้ตลาดเซ็ตติดลบ 25.09 ครับอยู่ที่ 1604.49 แนวรับจะเป็นตรงไหนล่ะ 1580.80 แนวต้านจะเป็น 1613.30 ครับถ้าทะลุได้จะเป็น 13.42 ไปดูเซ็ต50ครับอาการไม่ต่างกันนะครับเซ็ต50อยู่ที่ 954.33 ติดลบ 12.46 แนวรับจะเป็น 947.01 เนาะแนวต้านจะเป็น 967.20 ครับ กลับไป time frame 15 นาทีตามรูปแบบของ ตัวที่ 1 บ้านปู
บ้านปู ราคา 12.50 บาท ถือว่าไซด์
ไอเวย์ ใหญ่กว้างๆนะ ใหญ่ๆเปิดตลาดแท่งนี้ครับเปิดขึ้นไปที่ 12.70 จากนั้นก็หล่นลงมา แนวรับล่างสุดๆตรงนี้น่าจะเป็น 12.40 เนาะตีกลับไปปิดที่ 12.50 ดูราย1นาทีครับวันนี้อินเทอร์เน็ตเราค่อนข้างช้านะเพราะว่าเราใช้ ตับนะครับ ก็คืออะไร sideway แล้วก็มีปิดนิดนึงปิดเขียวนิดนึงท้ายตลาดนะครับสำหรับบ้านปู
บ้านปูเป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากร ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มีแวลูรายเดย์อยู่ที่ 1,005 ล้าน
แนวรับ 12.10 ครับแนวต้าน 12.80 ถ้าทะลุได้จะเป็น 13 บาท สำหรับบ้านปูครับแต่ว่าต้องผ่าน 12.70 ได้ก่อนนะ ตัวต่อไป C Oil
ซีออยล์ ราคา 4.90 บาท บวก 16
เปิดตลาดแท่งนี้ครับแล้วก็โดดขึ้นไปที่ 5.15 เนาะ ก็แบบ พยายามจะดันทะลุ 5 บาทหลายรอบนะแต่ไม่ผ่านนะผ่าน 5.15 แล้วก็เทลงมาที่ 74 72 74 72 แล้วก็เปิดโดดปิดโดดไปที่ 4.96 ครับ C Oil ก็ ถ้าเป็นมุมมองพ่อก็มองว่า เขาจะขึ้นไปยืน 5 บาทแล้วก็หล่นขึ้น 5 บาทแล้วก็หล่นนะจนกว่าจะมีแบบบิ๊กล็อตเข้ามาเขาจะ ผ่านต้าน 5 บาทนี้ไปได้นะครับครับ C Oil ครับ ดูรายเดย์ไหม รายเดย์ครับ ต้านสูงสุดเขาจะเป็น 5.39 ก็คือขึ้นแล้วทิ้งไส้นะครับแต่ว่าวอลลุ่มก็ค่อยๆทยอยเข้ามานะครับครับ C Oil ได้1 นาที ตัวนี้ปิดโดดนะครับมี volume เข้าท้ายตลาด ครับ COI ครับ
ซีออยล์ เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นจำหน่ายน้ำมันเชื้อเพลิง ภาพรวมบริษัทกำไรและมี แวลูรายได้อยู่ 500
แต่ว่า C-Oil เป็นหุ้นค่อนข้างซิ่งนะ ก็เลยให้แถบสีแดงนะครับแนวรับอยู่ที่ 4.77 แนวต้าน 5.15 ครับถ้าทะลุได้จะเป็น 5.39 สำหรับ C-Oil ครับ ตัวต่อไป TKT
เคที ราคา 2.10 บาท บวก
ตัวนี้น่ากลัวนะครับเราให้แถบสีแดงซิ่งจัดด้วยฝากเพื่อนพิจารณานะซิ่งไม่ทันก็
ซิ่งจัด
ไม่ต้องเข้านะครับเปิดตลาดเปิดโดดนะครับไปที่ 2.0 จากนั้นก็ ย่อลงมาแล้วก็เบรกขึ้นไป2รอบ 2.22 ใช่ไหมแล้วก็ 2.28 แล้วก็หล่นลง
2.2 22
2.22 ก็ 2.28 แล้วก็หล่นลงมาปิดที่ 2.12 ครับ สำหรับ TKT ครับ อันนี้ปิดไม่สุด ขายท้ายตลาด
เคที เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทกำไรแต่ไม่มี แวลูรายได้อยู่
ก็มองว่าเขาเบรก กรอบขึ้นไปแล้วนะก็คือเบรกไปแล้วก็ทิ้ง ใจลงมาแต่ว่า ก็ยังแบบ ปรับตัว การนะครับ ก็ฝากเพื่อนหาข้อมูลด้วยนะครับแนวรับอยู่ที่ 2.04 แนวต้านอยู่ที่ 2.0 ครับ ถ้าทะลุได้จะเป็น 2.28 ก็คือตรงนี้แต่ว่า ก็ตัวนี้ค่อนข้างซิ่งก็ฝากเพื่อน พิจารณาด้วยนะครับตัวต่อไป Susco
ซัสโก้ ราคา 3.54 บาท บวก
อันนี้หุ้นน้ำมันมาอีกแล้วใช่ไหม ต่อจาก C-Oil ก็เป็น Susco นะครับ เปิดตลาดแท่งนี้ครับเปิดโดด2รอบนะครับโดดไปที่ 3.62 นะแล้วก็เบรกขึ้นไป ที่ 3.68 อีกรอบหนึ่งนะครับหล่นลงมาที่กรอบล่าง 3.46 แล้วก็ขึ้นไปปิดที่ 3.5 ครับ ดูรายเนื้อที่ของซัตโก้นี่พ่อพูดไว้ตั้งนานแล้วว่าพ่อสนใจนะ แล้วก็เขาปิดเขียวนิดนึงนะครับสำหรับซัตโก้ถ้าเป็นดูตาม indicator ตัวนี้ก็เห็นว่าทยอยกลับขึ้นไปนะ ก็น่าลุ้นว่าจะไปต่อไหมเพราะว่าช่วงเป็นเทรน นะ
ซัสโก้เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับ รวมบริษัท กำไรแต่ แวลูรายได้อยู่
แนวรับ 3.46 ครับแนวต้าน 3.57 ถ้าทะลุได้จะเป็น 3.8 ครับ ซัสโก้เพื่อนๆดูตามนี้ได้นะ 357 368 นะ ก็ไล่ดูตามค่าฟีโบได้นะครับต่อไป BCPG
บีพีจี ราคา 4.7 บาท
นางเล่นแข็งนะ
บ้านปู
จริงเนี่ย เปิดตลาดแท่งนี้ครับ BC หล่นบางจากก็เนี่ย หล่นลงมาที่ 11.30 ครับจากนั้นก็ค่อยไปไซด์เวย์ไปที่ 11.70 ดูราย1นาทีจะเห็นว่าพยายามยืนระยะที่ 11.70 ได้ครับถ้ายืนไม่ได้ก็หล่นว่า มันเป็นหุ้นอยู่ในเทรดเนาะ มาดูก่อนว่า รอแนวรับที่ อยู่นะ สำหรับ CP ครับ
เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้น และจำหน่ายไฟฟ้าจากพลัง เทียน
อ้าวไม่ใช่หุ้นน้ำมันเหรอ
ภาพรวมบริษัท กำไรแต่ แวลูรายได้อยู่
หุ้นบางจากนะเนี่ย เอาแหละ <laughs> โอเคฝากหาข้อมูลด้วยนะครับแนวรับ 11.30 ก็คือตรงนี้ แนวต้าน 11.90 ก็คือ ตรงนี้ ถ้าทะลุได้จะเป็น 12.24 ก็คือตรง ครับ BCP ตัวต่อไป คามาด
คามาร์ท ราคา 4.90 บาท บวก
เปิดตลาด ก็ ไซด์เวย์หล่นก่อนนะที่ 4.72 นะจากนั้นก็โดด 4.98 ย่อลงมาอีกรอบหนึ่งก็
94 หรือเปล่า
94 ขอโทษครับ 94 ครับแล้วก็หล่นลงมาที่ 4.82 แล้วก็เปิด ทะลุขึ้นไปอีกรอบหนึ่งทะลุกรอบขึ้นไปเบรกเขาเรียกเบรกขึ้นไปที่ 5.00 เนาะ แล้วก็หล่นลงมาปิดที่ 4.98 ก็น่าลุ้นเหมือนกันว่าจะเบรก5 บาทได้หรือเปล่า ครับคามาดครับปิดโดดนิดนึงนะ
คามาร์ท เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้น นำเข้าและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ ภาพรวมบริษัท กำไรแต่ไม่มี แวลูรายได้อยู่
มาเป็น ตรงนี้ขึ้นไปสูง 5.95 นี่ได้เดนะ แล้วก็ลง ก็ ขึ้นหางเอ็น ไปที่ ก็น่าลุ้นเหมือนกันแต่ว่าส่ง ดูราย1นาทีครับจะเห็นว่ามีแท่งเข้าเก็บ ท้ายตลาดนะครับก็น่าลุ้นเหมือนกันว่า อามาดจะไปต่อไหม เป็นหุ้น ก็นะ แนวรับ 4.81 ครับแนวต้าน 5.6 ถ้าทะลุได้จะเป็น 5.30 ตัวต่อไป T-Man
แอนราคา 2 บาท 4 สตางค์บวก
เปิดตลาดแท่งนี้ครับหล่นก่อนนะที่ 2.8 จากนั้นก็เบรกขึ้นไปที่ 2.38 ก็ลงมากรอบล่างจะเป็น 2.24 แล้วก็ ดันขึ้นไปปิดที่ 2.4 ครับสำหรับ 4 ราย1นาที มีวอลลุ่มเข้าเก็บ เยอะนะ ท้ายตลาดนะครับก็น่าสนใจว่าเขาจะเบรก 2.42 ไปได้หรือไม่ ครับ4ครับ
ซีแมนเป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้น อุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรไม่มีปันผล มีแวลูรายได้อยู่ 104
แมนค่อนข้างซิ่งนะครับแล้วก็เป็นหุ้น เอาเลยเนาะ ซิ่งจัดแล้วก็แนวรับ 2.27 นะ ต้าน 0.52 ถ้าทะลุได้จะเป็น 2.73 ครับสำหรับ4ตัวต่อไป
ตัวต่อไป TRC ราคา 37 สตางค์บวก 4 สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดเปิดโดดนะเปิดโดดขึ้นไปเลย39 สตางค์นะ จากนั้นก็กรอบบน
กรอบบน
39 กรอบล่างจะเป็น 35 ลดลง ก็ไซด์เวย์สะสมขึ้นไปปิดที่ 37 สตางค์ครับก็น่าสนใจเพราะว่าเขามีข่าวเลยเนาะ ดูราย1นาทีครับจะเห็นว่าตัวนี้พยายามยืนระยะที่ 37 สตางค์ให้ได้ถ้ายืนไม่ได้ก็เสี่ยงว่าจะหล่น แต่ว่าเป็นรายเดย์ของก็คือ ข้างล่างสุดที่ แล้วก็ตีกลับขึ้นไปที่ 39 แนวต้านอยู่ที่ 39 เนี่ย ก็ฝากเพื่อน
TRC เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับรับเหมาก่อสร้างในงานระบบท่อ ภาพรวมบริษัทขาดและไม่มี แวลูรายได้อยู่ที่ 91 บาทค่ะ
จริงนี่เพราะนึกว่า TRC เป็นหุ้นเกี่ยวกับทำเหมือง โพแทสอะไรประมาณนี้ จริงดิ อ๋อแนวรับ 32 สตางค์ครับแนวต้าน 39 สตางค์ถ้าทะลุได้จะเป็น 40 สตางค์สำหรับ TRC ครับ
ว่า TRC ว่า เทิร์นอะราวด์วางแผน รายได้ 4
เอาจากที่ไหน
ก็ข่าวจากค่ะ แล้วก็มีตุนแบ็คล็อก
แต่ว่าติดเครื่องหมายด้วยนะ C กับ T1 ครับ
ที
ตัวต่อไปก็คือ
แล้วค่ะ
TMI
MI ราคา 1 บาท 3 สตางค์บวก
เปิดตลาดแท่งนี้ครับแล้วก็เปิดขึ้นไปโอ้ดันขึ้นไปค่อยๆซึมขึ้น sideway up นะแล้วก็ไปโดดช่วง 15 นาฬิกาครับ 5 นาทีดันขึ้นไปสูงสุดที่ 1. ก็หล่นลงมาที่ 1.13 ดูราย 1 นาทีจะเห็นว่าพยายามยืนระยะที่ 1.3 ให้ได้ครับสำหรับ MI แต่ว่าเป็นหุ้นมีข่าวเนาะ ก็นี่ย่อลงมาเลยครับ ดูรายเดย์นิดนึง แบบ ทำสัญลักษณ์แล้วว่าฉันจะกลับตัว ขึ้นไปแล้วคนติดดอยก็เทออกสิครับใช่ไหม ก็น่าลุ้นเหมือนกันนะครับครับที่ไอ ข่าวด้วยไหม
TMI เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์ ภาพรวมบริษัท รายแต่ไม่มี แวลูรายเดย์อยู่
แนวรับ 1.01 แนวต้าน 1.15 ครับถ้าทะลุได้จะเป็น 1.21 ครับ ไปนะแต่ว่าถ้าเขาเบรก
ถ้า
1.21 ได้นะ ก็ไปต่อ
TMI มีข่าวว่าขยาย โรงไฟฟ้าชีว ก็ผลงานคิว ตั้งเป้าเติบโต
ตัวต่อไป ข่าวจากที่ไหนนะ
เอาจาก
ตัวต่อไป อ่านว่าไงเจ้าเหรอ เชาอ๋อเอาเชาก็เชา
ตัว เอาราคา 5 บาท 3 สตางค์บวก
จริงเพื่อนไม่ได้สนใจชื่อเรานะ หุ้นเขาก็รู้แล้วเปิดตลาดแท่งนี้ครับแล้วก็ค่อยๆไซด์เวย์แล้วก็ดีดตัวช่วง Open to เนาะตลาดบ่ายนะครับดันขึ้นไปสูงสุดที่ 5.30 แล้วไม่หล่นด้วยนะครับมีถือว่าเป็น เข้าค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับ เชาใช่ไหม ครับดูรายหนึ่งนาทีครับตรงนี้เขาเปิดโดดเขาปิดโดดนะครับสำหรับเชาครับ
เราเป็นหุ้นเป็นค่ะ เกี่ยวกับผลิตและจำหน่าย ยาว รวมบริษัท และไม่มี แวลูรายเดย์อยู่
แนวรับ 5.13 ครับต้าน 5.37 ถ้าทะลุได้จะเป็น 5.4 ครับเอา
ขอแก้ข่าว TMI เขาได้มาจาก MGR ออน
ข่าวของยาวอะไรนะครับ
ข่าว ค่ะ
ตัวต่อไปตัวสุดท้ายหุ้น Warrant ติดสแกน1ตัวก็คือ Planet Warrant 1
แพลเน็ต วอร์แรนต์ 1 ราคา 92 สตางค์บวก
เป็นอะไร ดีดเหลือเกินในช่วงท้ายตลาด เปิดตลาดแท่งนี้ครับ sideway down นะแล้วก็ช่วงบ่ายสองค่อยๆมีสัญญาณแล้วก็มีวัน ปิดโดดอย่างแรงเลยนะครับสำหรับ Planet Warrant 1ดูรายเนื้อก็ จะเห็นว่า เข้าท้ายตลาด Planet Warrant 1จะมีข่าวนะสำหรับแม่ ล่างสุดรายเดย์นะ82 สตางค์นะครับก็จอเบรกตรงนี้97ถ้าทะลุได้ก็น่าลุ้นว่าจะกลับ Planet Warrant 1
วอร์แรนท์หนึ่งมีแวลูและดีอยู่
จริงดิ เข้าน้อยแต่ทำไมสัญญาณมา แนวรับ84สตางค์แนวต้าน96สตางค์ครับถ้าทะลุได้จะเป็น1 2
มีข่าวหุ้นที่ เราแต่ไม่ได้อารมณ์ก็คือ ว่ามันแพง
แพง แต่ว่า
มีข่าวหุ้นล็อตเข้าก็ SR 103 บาท SKR 20 บาท แล้วก็ไดเมท 10 มีหุ้น IPO คือ F
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เปิดจอ
เปิดจอง
งวันที่ 1 ถึง 10
หุ้นอะไรหุ้นอะไร
ราคา
F
FTI
FTI
ราคา 2.50 บาท ค้าอุป
แล้วไงต่อ
ก็มีหุ้นที่บอกว่าแต่ก็คือ
อ๋อ HPT นะ ก็ดูแล้วมันทรงสวยอ่ะก็สปา ว่าสปาเนี่ย เซ็ตล่วงแต่สปายื
เป็นระยะได้
นระยะได้แล้วก็
โอเค
ฐานค่อนข้างแข็งแรงก็น่าสนใจครับสปากับ HPT ก็จะมีข่าวนะแต่พ่อลืมไปว่ามันเป็นข่าวจากที่ไหน ก็ฝากเพื่อนไปหาข้อมูลครับหุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ